ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ย ถ้าเกิดใครทำงานด้าน คอนแทคกับต่างชาติหรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือทำงานพวกออนไลน์ จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะ ดวงดาวส่งผลให้คุณอย่างมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะของเดือนกรกฎาคมคุณเนี่ย ต้องยิ้มหวานๆเข้าไว้ ที่แม่หมอบอกอย่างนี้เนื่องจากว่าดาวอังคารนะคะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของคุณแล้วคุณเป็นธาตุไฟเมษโดยทั่วไปจะเป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะชอบเอาชนะ แล้วก็เป็นคนไม่ง้อใครนะคะในลักษณะเดียวกันก็ไม่ชอบคบกับใครให้มันวุ่นวายเพราะบางคนเนี่ยอาจจะตามความสามารถคุณไม่ทันแล้วมันทำให้คุณขวางหูขวางตานะคะแล้วก็คุณจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาบางทีมักจะแสดงออกทางด้านสีหน้าค่อนข้างมากแต่ในลักษณะของเดือนกรกฎาคมดาวตัวตนของคุณคืออังคารเนี่ยจะมาสถิตอยู่ใน ภพลัคนาราศีกรกฎภพพันธุนะคะ2กับ3มาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่เสน่ห์เป็นคู่เสน่ห์เพราะฉะนั้นยิ้มยิ้มหวานหวานเข้าไว้นะคะมันจะดีต่อตัวคุณเพราะว่านอกจากนี้ดาวในเรื่องของการเงินก็ดีคู่ครองหุ้นส่วนที่ปรึกษาคู่กรณีก็ดีเดี๋ยวจะมาสถิตด้วยก็คือดาวศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารก็ถือว่าในลักษณะแบบนี้ จำปั้นหน้าฝืนยิ้มเจรจาอะไรก็ยังดีจะประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการเงินการงานถ้าดาวพื้นฐานดวงเดิมคุณดีแล้วในปีนี้คุณดีจริงๆเดี๋ยวจะมีงานเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าตำแหน่งราชาโชคของดาวศุกร์เนี่ยเขาถือว่า มันมาแบบเราไม่ต้องเหนื่อยมันมาแบบไม่ตั้งใจถ้าดวงคุณดีเงินกับงานเข้ามาแน่นอนแต่จะเข้ามาในลักษณะที่ว่ามันต้องเป็นงานเก่าที่คุณเคยทำไว้ดีไว้หรืออาจจะเป็นงานที่คุณเคยไปช่วยเหลือใครไว้แล้วเขาเห็นผลงานของคุณก็โปรโมทคุณแนะนำคนนู้นคนนี้นั่นแหละคุณจะได้มาแบบไม่ตั้งใจอารมณ์ประมาณแบบว่าคือคุณไปช่วยเขาก่อนหรือทำไว้ก่อนแล้วมันจะได้รับผลดีหรือบางคนเนี่ยคือคอนแทคงานไว้นานและคุยโปรเจกต์ไว้งานแล้วยังไม่เคยสำเร็จเลยเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเนี่ยมาในทิศทางที่ดีนะแล้วเป็นไปได้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เมษต้องลดความร้อนแรงในเรื่องของคำพูดในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการแสดงออกเบาลงนะคะพยายามทำอะไรแล้วมีสติให้มากๆในเดือนนี้นะคนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการพวกงานต่อเติมก่อสร้างปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตกแต่งนะคะหรืองานออนไลน์ต่างๆงานต่างชาติต่างภาษาที่มีการดีลไว้ มีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องไปขวนขวายเหมือนเมื่อก่อนแต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์ตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในภพกรรมะในภพการงานเล็ง6กับเล็ง3เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วมันจะอารมณ์ประมาณแบบว่า ต่อให้มันมีงานเข้ามามีโปรเจกต์อะไรเหมือนจะสำเร็จเข้ามา ตัวคุณเองอ่ะก็ยังต้องคอยแก้คอยปรับแก้ไขปัญหาก่อน นะคะคือมันต้องวุ่นวายก่อนมฤตยูกุมรักยังไงก็ต้องวุ่นวายก่อนคุณจะต้องเป็นตัวกลางก่อนกว่าจะสำเร็จได้มันต้องปวดหัวก่อนแต่มันสำเร็จได้แน่นอนไอ้ที่ผ่านมา พยายามแล้วพยายามอีกนะคะวุ่นวายเรื่องการเงินการงานนะคะครอบครัวโอยนะคะมันรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกันแต่ก้าวเข้าสู่เดือนกรกฎาคมสัญญาณดีขึ้นแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความซีเรียสคุณจะต้องเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาคอยให้คำแนะนำอะไรอะไรคุณก็จะต้องเป็นผู้จัดการหลักนั่นเองในลักษณะแบบนั้นนะคะถามว่าคนทำงานประจำล่ะคนทำงานประจำนะคะในเรื่องของการงานเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะท้อๆหน่อยนะหรือบางคนเนี่ยลัคนาราศีเมษเนี่ย อาจจะได้เรื่องของภาระหน้าที่ทิศทางอะไรก่อนหน้านี้มันดูแล้วมันไม่ค่อยสดชื่นนะคะมันทำให้คุณท้อๆในเรื่องของการงานเบื่อๆเซ็งๆไปบ้างแต่ ก้าวเข้าสู่กรกฎาคมแล้วยิ่งหลังจากประมาณวันที่ 19-20 กรกฎาคมเป็นต้นไปทุกกิจการการงานไม่ว่าคุณจะทำเป็นแม่ค้าร้านค้าของคุณเองจะเป็นลูกค้าหรือธุรกิจใหญ่โตขนาดไหน มันจะแบบประสบความสำเร็จมันจะแบบมันเริ่มมีความหวังมันเริ่มมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นงานเงินเริ่มเห็นฟ้าเริ่มเปิดให้กับชีวิตคุณนั่นเองนะคะแต่ยังคงไว้ซึ่งความเหนื่อยเมษนะไม่ได้กลัวความเหนื่อยหรือความยากหรือความลำบากเพราะว่าสไตล์เมษแล้วนะคะต่อให้คุณเป็นผู้หญิงนะแล้วถ้าเกิดต้องแข่งกับผู้ชายในงานที่เหมือนกันอะถ้าเกิดคุณจะเอาชนะคุณก็ต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นเมษไม่ได้กลัวความเหนื่อยแต่ มันด้วยความภาระเยอะบางทีมันทำให้เมษท้อถอยนะคะแล้วก็เหนื่อยไม่เท่าไหร่งานมันไม่กระเตื้องเงินไม่เข้ามันก็ทำให้จิตใจท้อแท้และผิดหวังได้ เอานะสัญญาณมาช่วงกรกฎาคมเป็นสัญญาณที่ดียิ้มไว้รู้จักติดต่อคนนู้นคนนี้เข้าไว้นะคะเมษบางทีการ เราอาจจะต้องซอฟความแบบไม่ง้อใครเนี่ย เอาเก็บไว้บ้างเราอาจจะต้องมีการพูดคุย คุยกับคนนั้นคนนี้บ้างบางทีเราอาจจะได้เจอหนทางเจอช่องทางอาจจะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คำแนะนำนะเพราะว่าดาวพฤหัสดาวภพสุภะยังอยู่ภพลาภผลผู้ใหญ่ให้ลาภนะแล้วก็ดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศอาจจะนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นแบ็คคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังโอ้มาดีนะ ถือว่ามาดีมันเป็นการเริ่มต้นอะไรดีๆหลายๆอย่างแต่อย่างที่บอกเสาอะยังตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วเล็งอะเล็งตัวคุณอยู่อะมันก็มีความร้อนแรงมีปัญหาคือมันต้องผ่านปัญหาผ่านความวุ่นวายก่อนแล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จต้องยิ้มเข้าไว้นะคะถึงมันจะฝืนก็ตามแต่อย่าเอาอารมณ์ของอังคารมาใช้ให้มันมากเกินไปบางครั้งมันเสียหายแล้วมันจะไม่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคุณและจะนำมาซึ่งความเสียหายเพราะว่าบางทีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครอ่ะแล้วก็ทำหน้าเฉยๆบางคนก็จะมองว่าเอ้ยคุณไม่น่าคบคุณแบบ ไม่โอเคอ่ะมันทำให้บางทีในการติดต่อเจรจาธุรกิจถ้าเกิด มันก็เสียโอกาสในบางอย่างไปได้อันนี้คุณลองคิดดูก็แล้วกัน นอกจากนี้นะคะในเรื่องของคนที่ตกงานเนี่ยทิศทางของคุณเนี่ย แม่หมออยากให้คุณพยายามสมัครงานให้ดีนะ ในประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปทิศทางในเรื่องของการงานการสมัครงานจะมีข่าวดีเพอๆคุณจะได้งานแบบไม่ตั้งใจนะคะไม่ตั้งใจก็ได้มาจากเมื่อก่อนมันก็แบบนู่นนี่นั่นนะเอาเป็นว่า ในเรื่องของการงานมีทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะโดยเฉพาะคนที่เคย โครงงานใหญ่ๆไว้อยู่แล้วโปรเจกต์คือเคยดีลไว้อยู่แล้วเดี๋ยวสัญญาณมาดีอาจจะได้เซ็นเอกสารสัญญาช่วงปลายเดือนนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนจ้าที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากนะถ้าเกิดใครเบื่อแฟนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีใครแอบไปคุยกับคนไหนคนเก่าหรือคุยกันทางออนไลน์ระวังบ้านแตกนะคะช่วงนี้คุณจะฮอตมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดคนโสดมีโอกาสแน่นอนเลยว่าดวงแบบนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆเพื่อนเก่าด้วยซ้ำไปหรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาการเงินนะคะอารมณ์เหมือนการงานเลยมันต้องมีเรื่องให้วุ่นวายก่อนมีหนี้สินนู่นนี่นั่นแต่ว่าการเงินเริ่มดีนะคะเพราะว่า ดาวการเงินจะอยู่คู่กับคุณเงินงานมาพร้อมกันเลยอะนะมาพร้อมกันเลยแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีภาระหนี้สินแล้วในขณะเดียวกันอาจจะมีการต้อง ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือแม้กระทั่งซ่อมอุปกรณ์ในการทำงานด้วยซ้ำไปอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากวันที่19กรกฎาคมแหมฟ้าสว่าง เป็นดวงของคุณอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูการทำนายไพ่ยิปซีกันดีกว่านะคะเรามาลองเลือกดูกันว่าในช่วงของเดือนนี้ ทิศทางชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์ของเรานะคะแม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองกองที่1กองที่2กองที่3ทำจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะเลือกไพ่1กองที่คุณชอบแล้วมาฟังคำทำนายค่ะ ไพ่กองที่1 เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ The Devil ขึ้นเลยทีเดียวนะ ช่วงนี้นะ เสน่ห์เยอะนะจ๊ะ ว้าว กองที่1เนี่ยชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้คุณจะเกิดไอเดียคุณจะเกิดแบบปัญญาแบบพิเศษที่จะมองหาช่องทางทำมาหาเงินช่องทางแห่งรายได้ธุรกิจต่างๆ Devil เป็นเรื่องของความคิดฉลาดหลักแหลมแบบมีเล่ห์เหลี่ยมแต่เดี๋ยวก่อน justice ขึ้นข้างๆทำอะไรก็แล้วแต่ให้ยึดหลักความถูกต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงมีเหตุผลสุขุมรอบคอบอย่ามองในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์อย่างเดียวอย่าโลภพูดง่ายๆเลยเมษกองที่1คุณอย่าโลภมันดีกับชีวิตคุณทำอะไรการเจรจาการค้าธุรกิจหรือรายได้อะไรเป็นไปได้ค่ะว่าคนเราอ่ะจะมีเขาเรียก ลูกล่อลูกชนแต่ไม่จำเป็นจะต้องคดโกงใครซื่อตรงซื่อสัตย์เข้าไว้คุณจะไปได้ไกลกว่าสิ่งที่คุณได้แบบง่ายๆตาเพราะเล่ห์เหลี่ยมของคุณนะคะถ้าจะกินให้ยาวกินให้ไกลทำมาหากินให้รุ่งเรือง ถูกต้องเข้าไว้ค่ะนะคะมีเล่ห์เหลี่ยมได้บ้างแต่ก็ ต้องถูกต้องถูกกฎหมายด้วยนะคืออย่างนี้ชาวลัคนาราศีเมษที่ทำธุรกิจ กลางคืนผับบาร์ร้านอาหารธุรกิจสีเทาต่างๆก่อนหน้านี้ด้วยความตึงเครียดของคำสั่งทางด้านกฎหมายนะคะอาจจะมีการคลายปลดล็อกดาวน์ให้คุณได้บ้างนะแต่อยากจะแนะนำว่าทำอะไรยึดหลักตามกฎหมายเข้าไว้นะบางคนเนี่ย ร้านอาหารร้านค้าเขาห้ามกินเหล้าห้ามนั่ง นั่งแบบเป็นกลุ่มกันเนี่ยก็แบบไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะเดือดร้อนได้นะจ๊ะและในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีเมษที่เลือกไพ่กองที่1เป็นไปได้นะจะมีคนนำโอกาสในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการเงินธุรกิจต่างๆเข้ามา พิจารณาก่อนนะคะเป็นไปได้เดวิลถูกหลอกก็ได้นะถูกโกงก็ได้ทำให้เชื่อก็ได้ นะคะไม่ว่าจะทำอะไร justice เข้าไว้นะซื่อตรงกับตัวเองซื่อตรงกับ อีกฝ่ายหนึ่งอย่าโลภอย่าโลภคิดให้เยอะปลอดภัย นะคะ ถามว่าในช่วงของเดือนนี้ เรื่องของการงานธุรกิจเป็นยังไงมีโอกาสค่ะมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสในการเจรจาธุรกิจอย่างแน่นอนบางคนเนี่ยในเรื่องของการทำงานประจำเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า กดดันกับที่ทำงานนะคะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่จะเปลี่ยนงานไหมจะโยกย้ายงานดีไหม เมษก็คิดให้รอบคอบแล้วกันว่าคุณสามารถรับผิดชอบชีวิตในการหลังจากที่คุณออกจากงานได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณรับผิดชอบตัวเองได้อะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณแต่มีโอกาสในการโยกย้ายหรือบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเจ้านายนะคะเดือนนี้อยากให้คุณซอฟเข้าไว้นะคะคือถ้าคุณฟังตามหลักดวงดาวโหราศาสตร์แล้วเนี่ยคือมันเป็นเดือนที่คุณเนี่ยยิ้มต้องแบบมีเสน่ห์นิดนึงน่ารักเติมความหวานให้กับตัวเองมันจะดีกว่าตัวคุณอย่าไปปะทะอะไรกับใครเขานิ่งเข้าไว้มันจะเป็นการดีสำหรับชีวิตคุณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของที่ทำงานกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็พิจารณาให้ดีแล้วกันนะคะโต้เถียงไปบางทีมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะหรือคนจะโยกย้ายก็พิจารณาว่าคุณจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้หรือเปล่าแต่โอกาสมาค่อนข้างดีไพ่ดาบไม่ขึ้นนะคะแต่มันเนี้ยมันขึ้นได้ Tower นะคะการเปลี่ยนแปลงการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก้าวไม้เท้ามันเกิดขึ้นก้าวไม้เท้าเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบคือภาระมันยังมีภาระอยู่นั่นเองแต่ถามว่าทิศทางการเงินดีไหมดีขึ้นนะคะดีขึ้นจริงๆสำหรับคนที่ ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะแม่หมอแนะนำนะคุณลองซื้อฉลากรัฐบาลดูนะ ฉลากรัฐบาลดูว่าอาจจะมีโอกาส ได้ลาภอาจจะมีโอกาสได้ลาภมีเงินก้อนนะจ๊ะ นะ ลองเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูอ้าวแล้วแม่หมอซื้อตรงไหนดีซื้อตรงไหนเหรอ นะคะคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะเด็กกว่าคุณได้หรือเป็นคนสวยเป็นสุภาพสตรีสวยๆได้ นะคะ สวยๆร่างบางลองดูแล้วกันนะคะแม่หมอไม่ค่อยแนะนำในเรื่องของการเล่นหวยเสี่ยงดวงนะเพราะว่าแม่หมอเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ต้องดูพื้นฐานดวงเดิมของแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงแม่หมอแนะนำแบบนี้นะคะสาวๆสวยๆหน้าตาดีๆอาจจะนำโชคลาภมาให้กับคุณอ้าวใครจะไปรู้นะจ๊ะเอาละค่ะ ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกมีโอกาสที่ดีค่ะการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะคะต้นเดือนก็เริ่มมีโอกาสและมีรายได้อะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆจะดีจริงๆต้องกลางเดือนประมาณวันที่19เป็นต้นไปโอ้โหทีนี้แหละจะเป็นจังหวะของคุณอย่าโลภเท่านั้นเองแม่หมอแนะนำเลยโอ้โหมันขึ้นคู่กันอย่างเงี้ย มันแบบ นะกฎหมายรอข้างๆคุณอยู่ความถูกต้องรอตัดสินตัวคุณอยู่เอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเอาละค่ะส่วนในเรื่องของความรักก็บอกแล้วนะคะความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษดาวมันค่อนข้างให้ความเข้าข้างคุณในเรื่องของการมีเสน่ห์ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ท่องไว้ในใจนะคะความถูกต้องท่องไว้ในใจเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหรือบางคนมันจะมีกิ๊กมีกักมาเสนอโอกาสให้กับคุณนะคะไม่อยากเดือดร้อน คำนึงไว้ว่าเรามีคนรักอยู่แล้วคำนึงไว้นะคะมองความรักของครอบครัวให้ดี สำหรับคนที่โสดๆนะคะช่วงนี้จะฮอตนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาจะหลากหลาย ก็ดูแล้วกันว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะคะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือในขณะเดียวคุณอาจจะมีคนคุยและมีคนที่เข้ามามีกิ๊กมีกั๊กก็แล้วแต่ความสุขของคุณคุณเลือกเอาอย่าให้เดือดร้อนก็แล้วกันนะคะโดยรวมแล้วคนที่เลือกไพ่กองที่1ทิศทางค่อนข้างมาดีแต่ภาระยังแฝงอยู่นะมีโอกาสในโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะอย่าลืมนะชาวลัคนาราศีเมษ อย่าโลภแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ต้องขอ นิดหนึ่งนะ The Star นะคะค้นฟ้า คว้าดาวนะ <laughs> โอเค เฮ้ยขึ้นเหมือนไพ่กองแรกเลยอ่ะ นี่ก็ขึ้นเหมือนกันนะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ The Star เนี่ย เป็นไพ่ในด้านดีแบบหนึ่งก็คือคนที่ทำงานที่บ้านคนที่แบบมีไอเดีย มีความคิดมีความสงบไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะทิศทางในช่วงของ เดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยถ้าเกิดใครทำงานประจำอยู่แล้วมีการตัดสินใจมีปัญหาในเรื่องของที่ทำงานและตัดสินใจว่าเฮ้ยจะออกจากงานจะเปลี่ยนงานนะคะ The Star เนี่ยถ้าเกิดคุณโฟกัสว่าอยากจะลองทำงานที่บ้านอาจจะทำงานเป็นออนไลน์หรืออะไรก็ได้ที่แบบไม่ต้องออกไปพบปะผู้คนเป็นการดีแต่ในเรื่องของรายได้แล้วเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่จะทำความอึดอัดให้กับคุณพอสมควรนะคะคุณต้องวางแผนให้ดีรายได้อะไรเนี่ยอาจจะยังไม่เสถียรยังไม่ตอบโจทย์คุณนะคะก็ต้องวางแผน อนาคตให้ดีนะคะมันถึงจะโอเคถามว่าเดือนนี้สมมุติว่าคุณตัดสินใจลาออกจากงานนะ คือมันไม่ได้ลาออกกันทุกคนแต่ถ้าเกิดมีคนตัดสินใจลาออกเพราะว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง Temperance The Tower มันขึ้นแล้ว3ดาบมันขึ้น ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วคุณวางแผนให้ดีว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไงคุณจะอยู่ได้ไหมในสิ่งที่คุณคิดนะคะเพราะว่า The Star มันได้ดีอะในเรื่องของความมีไอเดียมีความคิดความรักสงบคือความดีแต่ไพ่เสียคือบางทีมันเพ้อฝันเพ้อเจ้อเพราะฉะนั้นพิจารณาความถูกต้องเอาความถูกต้องเอาเหตุผลมาคุยกันอย่าคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปได้เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะเศรษฐกิจแบบนี้ชาวลัคนาราศีเมษถ้าเกิดคุณกำลังมีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกรุณาดูความถูกต้องและเหตุผลด้วยบทหาไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยบาท2บาทมันก็ลำบากเหมือนกันนะ แต่ถามว่าในสิ่งที่คุณคิดมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำได้และเอารอดนะอย่างไรก็ดีคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ ต้องวางแผนเผื่ออนาคตเท่านั้นเองนะคะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ หรือบางคนเนี่ย ในช่วงเนี้ยอุ้ย นะคะโอ้ยตัวคลิปบาดเลือดออกเลยตายแล้ว หรือบางคนนะคะ ช่วงเนี้ย กับ ที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่ากับเจ้านายเนี่ย อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีปากเสียงมีเรื่องของการใช้อารมณ์กันอันนี้เป็นสิ่งไม่ควรนะใช้เหตุผลจะดีกว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจการงานการค้านะคะมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาแต่เนี่ย3ดาบ The Tower The Temperance มันมีโอกาสไม่ตรงคุณต้อง ตามงานนั้นให้ดีนะอย่าไปเชื่อใจใครเชื่อมั่นตัวเองแล้วตามงานนั้นให้ดีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนการสัญญาไม่ตรงตามสัญญาเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้นเดือนนะ5เหรียญภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็คุณรับผิดชอบคนเยอะแล้วค่าอะไรก็แล้วแต่โอ้โหเข้ามาหาคุณตลอดเวลาเลยก็ บริหารการเงินให้ดีค่ะดูแล้วเนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินก็คงจะเป็นช่วง เกือบถึงเดือนสิงหาไปแล้วน่าจะดีกว่านะคะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะในสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2แม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ดีนะคะ ไพ่กองที่2เป็นไปได้ว่าบางทีเนี่ย คุณอาจจะแบบอยากอยู่คนเดียวซะด้วยซ้ำนะคะคนที่มีครอบครัวมีความรักอยู่แล้วเนี่ยเพราะภาระหน้าที่แล้วมันเหนื่อยใครก็ช่วยคุณไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะแต่ไม่เป็นไรอะความเข้มแข็งความสามารถของคุณจะก้าวหน้าพัฒนาไปได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละนะมันอาจจะเป็นเดือนที่แบบเซ็งๆเบื่อๆหน่อยแต่ก็โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย The Star เนี่ย Star คือดวงดาวดวงดาวจะเจิดจรัสเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาตัวเองมันจะต้องเปล่งแสงด้วยตัวเองนะคะแต่ให้ผลดีนะคนทำงานธุรกิจออนไลน์หรือการใช้ความคิดไอเดียต่างๆจะให้ผลดีนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเงินไม่เข้าแต่ต้องช่วยคนอื่นบางคนปัญหาคนอื่นเนี่ยมันรุมเร้าคุณเองก็ไม่อยากจะวุ่นวายกับใครก็เอามายุ่งกับคุณ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ โดยรวมแล้วไพ่กองที่2เนี่ยมันเป็นความอึดอัดมันเป็นความรู้สึกทำอะไรไม่สุดไม่ตาม step ไม่ตามความต้องการของคุณเท่านั้นเองนะคะ The Star มีความคิดสร้างสรรค์ได้2ไม้เท้าความเจริญก้าวหน้าได้แต่ต้องอยู่บนความเป็นจริงความรอบคอบ นะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสำหรับเลือกไพ่กองที่2เนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายต้องเชื่อมั่น มั่นใจในตนเองในสิ่งที่จะกระทำตัดสินใจอะไรให้รอบคอบนั่นคือคำตอบของคุณในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ นะคะ ว้าว ว้าว เงินขึ้นนะจ๊ะเงินขึ้น แหม10 ดาบแทงหลังเลยนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ แทงข้างหลังเลย เหนื่อยอ่ะเดือนนี้เหนื่อย เงินมานะจ๊ะ The Death ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะมาถึงคราวจังหวะและเรื่องของการเงินอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสอาจจะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณในเรื่องของการเงินหรือบางคนในเรื่องของการเจรจาธุรกิจและมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะอาจจะล้มเหลวเรื่องหนึ่ง ไอ้10 ดาบตรงนี้อาจจะมีเรื่องแบบมันต้องผ่านช่วงเวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจที่มันผิดหวังไปก่อนแต่มีโอกาสที่คุณจะได้ความก้าวหน้าหรือก้อนเงินผลประโยชน์อะไรบางอย่างมากกว่าสิ่งที่เสียไปแต่ในขณะเดียวกันอารมณ์เหมือนทุกขลาภนะคะช่วงนี้ เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคุณดวงดีเรื่องเงินอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสในเรื่องของการทำบุญนะคะลองทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นผู้ตกทุกข์ได้ยากสิ่งมีชีวิตหมาแมวสัตว์จรอะไรพวกนี้อาจจะมีการทำบุญพวกนี้ช่วยเสริมดวงขึ้นมานะคะมันน่าจะดีต่อดวงคุณแต่ก็เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยช่วงเรื่องของการเงินเริ่มขยับดีขึ้นแต่มันยังมีความวุ่นวายอะไรบางประการเนี่ยอย่างแฝงอยู่กับดวงชะตาของคุณคนทำงานเจรจาธุรกิจมีโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะธุรกิจในหน้าค้าประกันหรือการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆมีโอกาสประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันมันก็ต้องแข่งขันพอสมควรคุณต้องเชื่อมั่นตัวเองนะแต่โหมงานหนักอย่างไรก็ดีดูแลสุขภาพตัวเองด้วยสำหรับในเรื่องของความรักดูแล้วความรักในเดือนนี้นะคนที่มีคู่ก็ดีคนโสดก็ดีอะไรก็แล้วแต่แม่หมอมองว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นสักเท่าไหร่นะคะคุณให้ความสำคัญกับเงินกับรายได้ที่จะเข้ามาต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นหวือหวามีก็ได้ไม่มีก็ได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นแต่เงินต้องมีรายได้ต้องมานะคะโปรเจกต์ใหญ่ๆต้องได้มันถึงจะมีความสุขสำหรับคุณ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดธุรกิจใครการค้าใดเนี่ยมันเงียบเชียบนะกลางเดือนเป็นต้นไปแม่หมอมั่นใจว่าเกิดคุณเอาจริงเอาจังนะคะจัดร้านสมัยหรือแม้กระทั่งเรื่องของปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวคุณ ดูแลให้มันดีให้สวยงามให้มันไหลสีหน้าบ่งบอกถึงความสุขนะคะมันจะเหมือนการเรียกดวงเรียกแขกของคุณเนี่ยให้เข้ามานะทำธุรกิจใดนะคะปรับปรุงบุคลิกภาพให้สดใสมันจะดีต่อดวงของคุณ โอเคค่ะดูแล้วไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะแต่เห็นไหม10 ดาบขึ้น5 ดาบ นะคะ The Death ขึ้นดูแลสุขภาพดูแลอารมณ์ของคุณนะคะไม่มีอะไรไม่เหนื่อยหรอกเมษคุณชินกับคำนี้มาตั้งแต่เล็กจนโตเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณรับมือไหวแต่สุขภาพเป็นสิ่งที่คุณต้องถนอมค่ะ